สวัสดีจ้ามาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel อีกแล้วนะจ๊ะชาวเลียวทั้งหลายเป็นกำลังใจให้ยายแก้วในเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายแก้วดันกันไปดันกันมายู่กันไปยู่กันมาเด้อพี่น้องเด้อซอยกันเด้อจ้า เจ้าดันคอยคอยดันเจ้าเด้อพี่น้อง แล้วก็บอกให้ ยายแก้วฮู้ในเด้อจ้าว่า คอยมามามาหาเจ้าแล้วเงี้ย อืม ลาบไก่จ้ะ ลาบเต้าหู้ขาว ลาบเต้าหู้ขาวว่าไม่ลาบไก่ว่าวผิดลาบเต้าหู้ขาวใส่ปลาทูจ้ะ อืม กะหล่ำปีลวก อืม ผักคะน้า อืม อืมอืม อืม เนื้อคำใหญ่ๆจุๆ อืม อืม บาย